เอาละ
อ่า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งอ่าเริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะครับ งานวันประกันชีวิตแห่งชาติจังหวัดชลบุรีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับคุณศิริรัตน์ประสงค์เนตรนะครับ
ท่านผอคปภภาคหกนะคะ คุณนุกูลนะคะ
สวนขวัญนะครับคุณนุกูลสวนขวัญนะครับท่านประธานสมาคมตัวแทนประกันชีวิตจังหวัดชลบุรีครับคุณอรรถกรมากกำเนิดนะครับ
ท่านประธานจัดงานนะคะ คุณราชันค่ะ
คุณราชันอยู่ทองอ่อนนะครับรวมทั้งผู้บริหารนะครับจากทางโรงพยาบาลและผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะครับ ครับ และลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับท่าน ประธานสมาคมตัวแทนประกันชีวิตจังหวัดชลบุรีครับได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านนายอำเภอด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านนายอำเภอครับ ท่านประธานสมาคมตัวแทนประกันชีวิตจังหวัดชลบุรีครับ เป็นตัวแทนพวกเราทุกคนนะครับ มอบของที่ระลึกให้กับ ท่านนายอำเภอด้วยนะครับและก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนะครับที่เสียสละเวลานะครับมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญคุณนุกูลนะคะผอคปภภาคหกนะคะ รับของที่ระลึกนะคะ
นะครับขอเรียนเชิญคุณอรรถกรอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนพวกเราชาวตัวแทนประกันชีวิตจังหวัดชลบุรีครับได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านผอคปภภาคหกนะครับคุณนุกูลสวนขวัญครับ ครับกราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะซึ่ง จากนี้ไปเนี่ยท่านก็จะได้คอยดูแลนะครับกำกับดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพวกเรา
ค่ะ
นะครับในการทำงานของตัวแทนประกันชีวิตจังหวัดชลบุรีนะครับ เอาละครับ พิธีเปิดเรียบร้อยนะครับ ลำดับถัดไปก็จะเป็นการ
บรรเลง
บรรเลงเคลื่อนขบวน
โดย อ่า
นะฮะเคลื่อนขบวนแล้วก็เดินประชาสัมพันธ์ไปตาม เส้นทางที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นนะฮะเริ่มจาก วงดุริยางค์ก่อนนะฮะวงดุริยางค์เราจะทำการบรรเลงนะครับ
ค่ะ
บรรเลงเสร็จปั๊บเนี่ยดุริยางค์ก็จะตวัดหัวเลยฮะคราวนี้กลับไป ออกท้องถนนนะครับแล้วก็ตามด้วยคปภ
ค่ะ ตามด้วยป้ายงานประกันชีวิตแห่งชาตินะคะ
ครับ
แล้วก็จะตามมาด้วยป้ายของคปภนะคะ
ครับ แล้วก็ตามด้วย ตามแถวเลยฮะเมืองไทยประกันชีวิตนะครับแล้วก็กรุงเทพประกันชีวิตนะครับไล่ไปเรื่อยๆตามที่เราได้วางแถวไว้เลยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโรงพยาบาลสมิติเวชก็ได้มาร่วมงานกับเราทั้งสองโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ทั้งจากสมิติเวชศรีราชาแล้วก็สมิติเวชชลบุรีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะกรุงเทพพัทยาด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับพญาไทศรีราชาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เดินอยู่นะฮะแล้วมีความรู้สึกว่าเริ่มร้อนเริ่มอึดอัดเดินหายใจไม่ออกยกมือให้ให้ทางโรงพยาบาลไปช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะเรามี ambulance นะคะมาบริการถึงที่เลยนะคะ
ถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวแทนเราแข็งแรงอยู่แล้วครับ
พยายามพร้อมนะคะ
เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการของสมาคมนะ ให้ใส่เท้ารอไว้เลยใช่ไหม ใส่เท้ารอไว้เลยครับ ต่อด้วย
เมืองไทยประกันชีวิตนะคะ
เมืองไทยประกันชีวิตครับ อ่าขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
อ่า ดังๆนะคะ คุณเคนคุณเคนนะคะหนาวค่ะเราหนาวฝนกำลังตกนะคะเปียกกันนิดนึงนะคะ
รอปลอมรอปลอม
อ่า ไม่เป็นไรเราคุณร่มพร้อมหมวกพร้อม
ครับผม
ค่ะเราจะไม่เปียกกันนะคะ
ได้ฮะ ครับตามติดมาด้วยกรุงเทพประกันชีวิตครับ
อ่า
นี
วันนี้มาสวยงามมากนะคะเป็นขบวนที่สวยงามมากๆค่ะ
่ และ
มั่นคงมั่งคั่งนะคะได้ด้วยประกันชีวิตนะคะวันนี้มีหลากหลายบริษัทเลยนะคะ
ครับผมและตามมาด้วยโรงพยาบาลสมิติเว
จากศรีราชานะคะผอ.
ช ครับผม
สมิติเวชชลบุรีนะคะ ค่ะตามมาด้วยอลิแอนซ์อยุธยานะคะ
อาลีอันส์นะครับ พญาไทครับโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา
ทีมด้วยน้องเจนนี่นะคะ ขบวน กลองยาว
กองยาวเหมือนเดือดหน้าเลย ขันหมากอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ตามติดไปด้วยไทยประกันชีวิตครับ
ที่นี่ประกันอุ่นใจนะคะเจ็บป่วยครั้งใดไร้กังวลนะคะ ตามด้วยบริษัทไทยซัมซุงค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยไทยสมุทรประกันชีวิตนะครับ
ปิดท้ายขบวนด้วยบริษัท
ปิดท้ายนะ เอ
เอ ไอเอ
ไอ เอ
ค่ะ
นะครับ นี่ปิดท้ายครับ สังเกตว่า นำขบวนกับปิดท้ายขบวนเสื้อดำเหมือนกันเลย
อ่า
เห็นไหม
สวยงามค่ะขบวนวันนี้ของเราสวยงามมากนะคะ
สวยงามนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะเปียกไปชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝนก็ตาม
ฝากประชาสัมพันธ์กันนะครับ ผมใช่ไหม
ฝนเปียก
เหงื่อเหงื่อ